สว051 ลงพื้นที่ศึกษาดูงานติดตามการดำเนินงานด้านการสืบสานพระราชปณิธาน ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และสถานที่สำคัญเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ จังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2568 ณ จังหวัดเชียงราย พันเอกหญิงธนสกร บุราคมสมาชิกวุฒิสภา ได้เดินทางไปศึกษาดูงานติดตามการดำเนินงานด้านการสืบสานพระราชปณิธาน ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และสถานที่สำคัญเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ จังหวัดเชียงราย ร่วมกับคณะกรรมาธิการการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา โดยมีนายวิรัต รักพันธ์ รองประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นหัวหน้าคณะตามกำหนดการดังนี้ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาที ศึกษาดูงานและเยี่ยมชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาที รับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริ เยี่ยมชมพระตำหนักดอยตุง และหอแห่งแรงบันดาลใจที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาที รับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงานสภาพปัญหาและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น พร้อมกับนำเสนอแนวทางในการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของ เวลา 13 นาฬิกา 45 นาทีถึง 15 นาฬิกา รับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาชีวศึกษาเชียงรายพะเยา และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่โรงเรียนได้ดำเนินงานพร้อมกับเยี่ยมชมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เวลา 15 นาฬิกา 10 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ศึกษาดูงานและเยี่ยมชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของอำเภอเชียงของ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 12 นาฬิกา รับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของหอปรัชญารัชกาลที่ 9 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย พร้อมกับหารือเกี่ยวกับการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ให้กับนิสิตนักศึกษา เวลา 13 นาฬิกา 45 นาทีถึง 15 นาฬิกา เยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรมนิทัศน์และพิพิธภัณฑ์ เมืองเชียงราย 750 ปี ทั้งนี้การเดินทางไปศึกษาดูงานติดตามการดำเนินงานด้านการสืบสานพระราชปณิธาน ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและสถานที่สำคัญเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้ เป็นบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่จะได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เยี่ยมชมสถานที่จริง พร้อมกับการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น เพื่อแก้ไขปัญหาและเสนอแนวทางในการส่งเสริมให้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และเป็นหลักในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป